มาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่อ้อย สวัสดีทุกๆคนด้วย
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> พี่อ้อยก็หิ้วกระเป๋ามา พี่อ้อยจะมาให้ดูว่า <laughs> โอ้ยหนักนะนั่น กระเป๋าเครื่องมือของลุง มีอะไรบ้าง อันนี้คือเวลาพี่อ้อยไปทำงานกับลุงใช่ไหมลุงก็จะมีกระเป๋าอันนี้ในรถ แล้วจริงมันก็มีอย่างอื่นด้วยใช่ปะ
ใช่ค่าของเบาๆของที่เล็กๆและต้องหยิบใช้อยู่ประจำเราจะใส่ไว้ในนี้แต่ถ้าเครื่องมือใหญ่ๆเครื่องมืออื่นๆอย่างอันเนี้ยเรามี 4-5 อันแต่เราไว้ในนี้อันนึงเราก็จะมีวางไว้ในรถอีก
อ่ะเอามามีอะไรมั่ง อันไหนเรียกภาษาอังกฤษรู้ก็เรียก อันไหนไม่รู้ก็ไม่ต้องเรียก บอกด้วยว่าจะได้เรียนรู้กันไปนะ ไทยรู้จักไหมแล้วอยู่เพิ่งรู้จักที่นี่หรือยังไง
เนี่ย
อ่ะมีอะไรคะ
โอ้ยมัน บอกที่ไทยเวลาอยู่กับลุงก็จำได้นะอันนี้มันเป็นเหมือนไอ้ตัวพ่นอะเวลาไปเจอสนิมแล้วไขไม่ได้เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นออยอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อทำให้สนิมมันละลายแล้วขายออกง่ายอย่างเงี้ย
ส่วนไอ้อันเนี้ยมันเป็น
พี่อ้อยโชว์หน่อยโชว์สูงๆหน่อยค่ะตรงกลางเลยค่ะ
เหมือน ว่าอะไรวะเวลาทำงานก็รู้อะนะ
เอา
ซีแลนด์มันเป็นกาวตัวหนึ่งที่เขาใช้เวลาที่ทำข้อต่ออะไรเงี้ยเป็นท่อต่ออย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้เป็นเหมือน sealant ถ้า sealant มันก็คือกาวชนิดหนึ่งอะที่เนี่ยเขาจะมี sealant 108,009ชนิดแต่ไอ้ตัวนี้ที่คุณลุงใช้เนี่ยเวลาที่คุณลุงต่อท่อน้ำเนี่ยแกก็จะทาไอ้การใช้ตัวนี้ทาเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะมากแล้วก็เอาไปทาเวลาไอ้น่าทำซิงค์อะซิงค์มันจะมีสะดือซิงค์ใช่ไหมเขาเรียกสะดือป่ะที่มันเป็นน้ำไหลลงไปในท่อทิ้งอย่างนั้นน่ะเวลาที่เราไปติดตั้งซิงค์ให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะเอาอันนี้ทาลงไปด้วย
ไม่รู้ ค่ะ โอเคอ่ะต่อไปมีอะไรอีก
ข้างๆเนาะ
อุ้ย
นี้แว่นตาเวลาที่มีการพ่นอะไรแล้วมันจะกระเด็นเข้าตาหรือแม้กระทั่ง
เป็นเหมือนแว่นป้องกันอย่างนี้ใช่ไหม
ตอนที่ใช้เลื่อยตัดไม้ฝุ่นไม้อะไรเนี่ยมันกระเด็นคุณลุงเขาก็จะใส่
อืม
ส่วนอันนี้แว่นสายตาค่ะเป็นบางอย่างที่เขาจะใส่เฮ้ยเขาสายตาสั้นหรือยาววะสายตายาวสายตายาวเนี่ยเวลาที่ดูอะไรใกล้ๆก็จะไม่เห็น เขาก็จะใส่แว่นอันนี้ ก็จะมีหลายอัน
อืม โอเคอ่ะต่อไป
แล้วก็ยังมีในรถอีกไอ้สองตัวเนี่ย มันก็มีชื่อมันเรียกอะนะแต่ลืมแล้วไม่ได้ไปทำงานเป็นเดือนแล้วแหละ คือไม่ได้ไปใช้อุปกรณ์อะไรพวกนี้จริงๆแล้ว พี่อ้อยอ่ะจะต้องรู้จักชื่อพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้เพราะว่าเวลาที่คุณลุงทำงานอยู่บางทีแกเดินไปทำอีกห้องนึงแกก็บอกว่าไปหยิบไอ้นั่นให้หน่อยไปหยิบไอ้นี่ให้หน่อยเราก็จะได้หยิบถูกตามชื่อที่แกบอกแต่ตอนนี้บอกว่า จำไม่ได้
มันคือประแจไหมภาษาไทยมันคือประแจนะ
แต่ ถ้าภาษาไทยเรียกประแจแล้วมันก็มีหลายประแจมากมีหลายชนิดมากประแจที่จะใช้ตัวเล็กตัวใหญ่ปากเล็กปากใหญ่ปากแคบอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ใช้กับอุปกรณ์ที่ต่างกัน มาจากไหนเดี๋ยวหยิบของเขาผิด ส่วนอันนี้ <laughs> ไฟฉายอันเล็กๆไฟฉายเราก็มีหลายอันนี่คืออันนึงที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้ก็เวลาที่มุดเข้าไปข้างใต้ซิงค์แล้วเกิดว่าแสงไฟมันไม่พอเงี้ยเราก็จะใช้ไฟฉายพวกนี้ช่วย ส่วน อันนี้ก็เคยรู้จักชื่อแต่ก็จำไม่ได้แล้วเรียกภาษาไทยก็ยังเรียกไม่เป็นเลยเราจะมี เป็นร้อยอันเลยยังมีอย่างชนิดอัน
ที่มันเป็นที่มันเป็นหัวแบบหลายๆเหลี่ยมอะแล้วมันก็เอาไว้ไขไขเหมือนเออ
มันเหมือนกับเอาไอ้ตัว
โอ๊ยประกอบเฟอร์นิเจอร์บ่อยไงพี่อ้อย
เออนั่นแหละเอาเป็นใส่ลงไปในที่มันเป็นน็อตเป็นรูๆอะนะแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยช่วยมันจะทำให้แน่นมากขึ้น
เพราะมันจะไม่ใช่หัวเหมือนไขควงทั่วไปไง ที่บ้านก็มีเพียบเลย เดี๋ยวรอเขาทำ man cave ใต้ดินเสร็จเดี๋ยวจะพาไปทัวร์นะ
เขาจะช่างเขาจะต้องมีเยอะเพราะว่าแต่ละชนิดก็ไม่เท่ากันส่วนไอ้นี่บอกตรงว่าไม่รู้ว่าอะไร ไม่เคยใช้เลยแต่มันอยู่ในนี้แหละเขาก็ใช้ถ้าอยู่ในนี้เนี่ยเขาใช้ของเขาทุกอย่างเอาดูรอบๆกระเป๋าก่อนส่วนอันนี้ นี่คือไขควงอันเนี้ยจำได้อย่างนะ
อ่า
ไขควงถ้าเป็นปากแบบนี้นะ
ค่ะ
คุณลุงเขาเรียก Maddox
ฮะ
Screw นี่
แมดิกส์
อันนี้แฟลตอะไรสักอย่างไม่รู้แหละเพราะฉะนั้นเวลาที่แกทำงานอยู่แล้วแกบอกว่าไปหยิบ
จำไม่ได้แล้ว
Maddox Screw มาเนี่ยเราจะต้องหยิบให้ถูกว่าเป็นของอันไหนแล้วก็มันก็จะมีหลายไซส์ในกระเป๋าแล้วก็แค่
อ่า
นี่ก็เหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็ Maddox นะ
ค่ะ
มันเป็นแฉกส่วนอันนี้เนี่ย แกก็ใช้ประโยชน์นะแต่พี่อ้อยลืมว่ามันใช้ในการทำอะไรมันจะมีปลายงอๆเห็นไหมข้างนี้ก็เหมือนที่จับสกรูธรรมดา
ค่ะ
ไว้งัดไว้อะไรสักอย่างเลยแหละเขาก็ห่วงเขานะอันนี้
ค่ะ
ส่วนไอเนี้ย
พี่อ้อยยืนทำไมอ่ะพี่อ้อยยืนทำไม
นะ ก็เคยจำชื่อได้แล้วก็ลืมแล้ว
แคลม
บ้านเรามันเรียกอะไรนะ
พลายเออร์รู้สึกว่าจะเรียกพลายเออร์มันครีมบ้านเราอะครีมครีมมันแต่มันมีครีมหลายชนิด อันนี้สำหรับ
สารพัดชนิด
อันนี้สำหรับตัดหรือสำหรับหนีบเฉยๆ
อันนี้ตรงปลายเนี่ยมัน
ปากแหลม
จะมี ร่องเล็กๆๆๆๆเห็นไหม
อ่า
มันไปช่วยจับอะไรสักอย่างเนี่ยจับถ้ามันเป็นขีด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 ตรงเนี้ยมันจะจับให้แน่นขึ้น
จับ จับ อะไรที่มันน้อยๆพวกสายไฟปอกสายไฟอะไรเงี้ย
หรือบางทีตะปูอะไรรวงเล็กๆที่มันไม่มีหัวตะปูไม่มีหัวเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้ค้อนได้ใช่ไหมเราก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรพวกนี้ช่วยดึงช่วยงัด
อืมต้องให้ช่างเข้ามานะแล้วก็คอมเมนต์หน่อยว่าอันไหนเรียกอะไร
เขากำลังทำธุระของเขาอยู่ เลยไม่อยาก
ไม่หมายถึงคนดูอ่ะ
นี่อีกอันเนี้ย ก็ต้องจำชื่อให้ได้เพราะเวลาแกให้มาหยิบนะเมื่อก่อนจำไม่ได้ก็จะหยิบต่างกันกับไอ้นี่นี่จับผิด สองชื่อเนี่ยเลยหยิบจะสองอันเนี่ยสองคู่เนี่ยจะสลับกันจะจำผิดเพราะฉะนั้นต้องจำให้ได้แล้วก็ บอกด้วยอันเล็กอันใหญ่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นกระเป๋าข้างเสร็จ ไปข้างนี้มั่ง
ดินสอ
ทีเนี้ยจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะอยู่กับพ่อเห็นประจำก็คือดินสอนี่แหละเราก็จะมีนี่ด้วย อันนี้เป็นเมจิกที่เขียนแล้วลบไม่ได้เราก็ว่ามันหายไปไหนว่าซื้อทีเป็นแพ็คมันอยู่นี่เองเดี๋ยวออกมัน
อ้าวทำไมต้องใช้ด้วยเหรอเมจิก
ก็บางทีพี่อ้อยจะใช้ในกรณีที่ไปปลูกต้นไม้แล้วพี่อ้อยก็จะเขียนชื่อแล้วก็ปักเอาไว้ที่ในสวน
แล้วมาอยู่ในกระเป๋าลุงเหรอ
ไอ้เมจิกเนี่ยคุณลุงเขาก็ใช้ไอ้เมจิกที่ลุงเขาใช้เนี่ยในกรณีที่เราไปวัดอะไรหรือไปขีดอะไรแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นผนังบ้านแบบนี้เพราะว่าถ้าเราขีดอะไรแบบนี้มันจะเห็นใช่ไหมไปทำอะไรที่มันไม่ได้โชว์ออกมาให้เห็นก็จะใช้อันนี้ช่วยอีนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
อันนี้เขาใส่มันต้องมีไอ้ตัวจับอะแล้วก็ใส่
มันน่าจะ
มันเป็นเหมือน
ใส่กับอย่างนี้
มันเป็นเหมือนมันเป็นใช่มันจะมีหัวของมันอันนึงแล้วไอเนี้ยมันจะเป็นแบบพวกหัวน็อตใหญ่ๆอ่ะ
มันจะไปช่วยจับหัวน็อตใช่ไหม
เออใช่ค่ะเคยเห็นของพ่อ
ไม่รู้ว่า
กับเห็นไอ้อู่ซ่อมรถอ่ะจะมีเยอะ
เขาจะมีบางทีขนาดใหญ่ๆขนาดนี้ก็มีนะมีอันเล็ก
มันเป็นแบบหัวล้อแล้วมันก็จะมีไอ้ตัวมือแล้วก็ไขไขไขอีกที
ๆส่วนอันนี้
หินรับมีด
ที่ล้างจาน
เอาไม่อยู่
ไม่ใช่มันจะมีฟองน้ำข้างในส่วนข้างนอกนี่คือกระดาษทราย
อ่า
เราจะมีเป็นกระดาษทรายแผ่นๆกระดาษทรายเป็นกล่องกระดาษทรายเป็นมีตรงปลายมีที่จับส่วนอันนี้เราก็เก็บไว้ในนี้กระดาษทรายใช้ประโยชน์หลากหลายมากไม่ว่าจะเอาไปขัดรอยสนิมเอาไปขัดที่มันคมๆหรือเอาไปใช้ทำความสะอาด
อันเนี้ยโอชอบนะพี่อ้อยเพราะว่า เวลาเราใช้กระดาษทรายแผ่นๆน่ะบางทีเราขูดไปขูดมาเราเจ็บมือแต่อันนี้มันหนาไงเราไม่เจ็บมือ
แล้วมันก็จะมีเหมือนกับเป็นที่จับไม้นะแล้วมีแผ่นอยู่ข้างล่างแล้วก็สามารถจะเอาไอ้แผ่นๆน่ะใส่ตรงนี้ใส่ประกบกับไม้เราก็จะจับข้างบนแล้วมันก็ถอดออกได้
อืม
อันนั้นก็จะเป็นอีกอัน
แล้วก็มีเครื่องไฟฟ้า
ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่พ่อชอบมาก
ใช่
เราจะมีใช้กันหลายอันแล้วก็ตรงหัวเนี่ยมันก็จะมีหัวที่
เปลี่ยนได้
ต่างกันหลายชนิด เดี๋ยวจะลองหาดูว่าหัวในนี้
ก็ล่าสุดอะใช้เพราะตอนวันแรกอะหาไม่เจอ <laughs> เขากำลังใช้ย้ายไปย้ายมาเอาหาไม่เจอว่าเนี่ยยูเอาออกมาหน่อยไอจะใช้ไอเจ็บมือ
อันนี้เหรออันนี้
ใช่
โอเค
เขามี
อันนี้ก็จะเป็นแบตที่ถอดออกได้เวลาเราซื้อเนี่ยเราก็จะได้ แบตแถมมาด้วยแต่ถ้าเราจะซื้อเพิ่มตัวนึงก็หลายตังค์เป็นน่าจะเป็นร้อยหรือถึงร้อยอะไรประมาณนี้เราก็จะซื้อแบตเผื่อไว้หลายๆตัวด้วยและนี่คือความต่าง ของหัวสกรู หัวสกรูเนี่ยตรงนี้เป็นหัวสกรูเล็กเราก็จะใช้อันนี้ เป็นเขาจะมีเบอร์นะเขาจะมีเบอร์หัวสกรูแล้วเป็นหัวสกรูอันนี้หลายเหลี่ยมอันนี้เป็นหัวสกรูหลายเหลี่ยมแล้วก็จะมีหัวสี่เหลี่ยมมีเนี่ยเขาจะใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ใช้อันนี้เป็นของตัวนี้คุณลุงเขาก็ให้ใส่ไว้ในนี้จะได้ เอาแล้วว่าใส่ไม่ได้แล้วอะ
อุ๊ย
เดี๋ยวเจ้าของเขา แป๊บนึงนะเดี๋ยวใส่คืนหน่อย ตอนออกได้แล้ว ตึ้งตึ้งตึ้งชอบมากแล้วมันก็ทำงานอย่างผู้หญิงเราจะใช้ถนัดมากเลยตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็คือค้อนอันเล็กเราจะมีค้อนหลายอันมากเลย ค้อนอันเล็กอันใหญ่น้ำหนักเบาน้ำหนัก หนัก แล้วก็ แผ่นนี้แบบนี้เราก็ต้องมีหลายอันเพื่อเหมาะกับงาน
ทำขนมเบื้อง
ขนมเบื้องก็เรียกไม่เป็นนะมีชื่อหมดคุณลุงก็เรียกให้ฟัง เวลาที่เราไปทำอย่างเช่น ไปซ่อมอ่าง
ล่าสุดอะไรวันพูดล่าสุดที่วันเพิ่งดูวิดีโออ่ะที่เอาไอ้ครีมอะไรขาวๆไปอุดรูผนังอ่ะ
เออนั่นแหละเขาเรียกว่า caulker ไอ้
อ๋อ
caulking การทำ caulking C A U L K I N G caulking หรือ sealant มันก็จะมีหลายชนิดมากเวลาที่เราไปซื้อเราต้องเลือกดูว่าเราจะไปทำอะไรเพราะจริงๆมันคือประเภทของกาวแล้วเวลาที่คุณลุงเขาทาเสร็จเนี่ยบางทีมันไม่เรียบถ้าเราทาอะไรลูดไปเป็นแถวเสร็จเนี่ยเอานิ้วลูดมันจะต้องเรียบแล้วสวยคือมองแล้วจะต้องเห็นอ่างน้ำที่ของลูกค้าใช้เนี่ยมันดูแล้วรอยกาวเนี่ยต้องเรียบเสมอแต่บางครั้งเราก็จะเอาอันเล็กเนี่ยช่วย แล้วอันใหญ่ไว้ทำอะไรมั่งก็ไม่รู้นี่อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยใช้เลยไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย มัน พับไปมาได้ด้วยโอเค แล้วอันนี้ เนี่ยในกล่องมีหัวตะกูสกรูของไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
Drilling ตัวเจาะ
มันเรียกว่าอะไรวะ
มิเตอร์
ลงเรียกว่าอะไร
มิเตอร์เรียก drilling
ลืมหมดทุกอย่าง
<laughs> ช่างมันเถอะ
ในเนี้ยจะเป็นหัวของมันที่ต่างชนิดกัน ถ้าเราจะยิงสกรูชนิดไหนเราต้องเลือกให้เหมาะ เราก็จะมีอยู่หลายชุด ส่วนอันนี้ ในกรณีที่ใช้นะ เวลาที่เราไปเจอหัวอะไรที่มันแบนๆ หรือหัวตะปูมันจะมีตะปูหัวแบนด้วยนะ หัวแบนใหญ่ๆ ขนาดนิ้วโป้งนี่ก็มี ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยงัดเข้าไป หรือบางทีงัดไม้แล้วมันติดไม้นิดหน่อยชิ้นเล็กๆอะไรพวกเนี้ย เราก็จะเอาอันเนี้ยเข้าไปช่วย ส่วนอันเนี้ยมันเหมือนสิ่ว แต่มันไม่ใช่สิ่ว บ้านเราเรียกสิ่ว แล้วคุณลุงเขาเรียกอะไรวะ
ยกถุงหน่อยมองไม่เห็นพี่อ้อย
ไม่รู้ อันนี้เนี่ยมันจะแบนๆ
อ๋อ
ปลายมันจะคมๆหน่อยๆเนี่ย ไม่รู้มันน่าจะใช้แซะอะไรสักอย่างเนาะ
แซะไม้แซะอะไรพวกนี้มั้งไม่รู้ <laughs> หมดยัง
ยังเหลือตรงกลาง ตรงกลางยังไม่ได้
ตรงกลางตรงกลางเหมือนกระเป๋าทำสวนเลย
ก็เห็นไม่ค่อยชัดเนาะ เหลือตรงกลางอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวต้อง โอเคโอเค
เหลือตรงกลางอีกหลายอัน
อ่าหยิบมาหยิบมา หยิบมา
อันนี้ เวลาอันนี้เป็นเขาเรียกว่า Y twitch Y twitch ที่ใช้เรื่องของไฟฟ้า
สำหรับใครที่ไม่รู้เดี๋ยวบอกให้คือบ้านเราเนี่ยตอนเราเห็นแบบโบราณเราพันไฟเอาไอ้ทองเหลืองประกอบกันแล้วก็ใช้เทปแต่ที่นี่อันนี้ไม่ต้องเป็นเทปอันนี้หมุนเข้าไปเลยมันจะมีเกลียวข้างใน
ใช่ ใส่ลงไปแล้วก็พอหมุนเสร็จมันก็จะเกาะกันแน่นเลย
อืม
เนี่ยเราใช้ส่วนมากที่เราใช้ก็คือเรื่องของการติดตั้ง พัดลมเพดาน
ไอ้ที่มันอยู่ในผนังน่ะมิเตอร์ทำนั้นที่ทำแล้วไมเกรนขึ้นน่ะ <laughs> ต้องคอยดูมันอยู่ในตัวผนังแล้วเราก็มีไอ้ที่สวยๆปิดอีกทีก็ใช้อันนี้ก็ได้
ส่วนอันนี้ ทายกันสิว่ามันคืออะไร
นี่เหมือนที่วัดไฟฟ้าอะไรสักอย่างไหม
อันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปต่อสายสมมุติว่าเขาจ้างให้เราไปติดตั้งพัดลมเพดานกับไฟเพดานให้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาบอกเขายกคัทเอาท์ลงแล้วเนี่ย
อ๋อ
เราไม่รู้ว่า
เช็คว่าไฟมันยังอยู่ไหมเออ
ยกลง เราก็เอาตัวนี้แหละไปเทสดูว่ายังมีไฟตกค้างหรือเปล่าไอ้นี่แบนๆเมื่อกี้เห็นอันเล็กๆอันนี้เห็นอันใหญ่อันนี้พี่อ้อยก็ชอบใช้มันแข็งแรงดีมันแน่นส่วนอันนี้
อืม ตลับเทป
เดี๋ยวตลับเทสเนี่ยมีประมาณ
โอ้ ที่บ้านมีเยอะมาก <laughs> ที่บ้านก็เยอะ
คือต้องมีไว้เพราะว่า
โอ้ก็มีโอ้นี่ต้องมีประจำเลยนี่เพราะเวลาว่าสั่งซื้อตู้เวลาสั่งซื้อตู้ลิ้นชักอะไรอะมันต้องวัดไงพี่
วัดนะ
มันต้องวัดพื้นที่
อันนี้อะไรเอ่ย
นี่เป็นเชือกเหรอไม่รู้เหมือนกัน
นี่ นี้เชือกเนี่ยเห็นไหมมี
อ๋อเวลาจะชั่งเหมือนชั่งกิโล
ไม่ใช่
<laughs> เอาไว้ห้อย
เวลาที่เราไปทำงานอย่างเช่นเราจะทำการจากความกว้างของพื้นที่เนี่ย
เอาวัด
เราไม่สามารถจะคือไม่งั้นเราต้องไปนั่งวัดไงวัดให้มันยาวลงมาเท่าไหร่แล้วจุดวัดลงมาแล้วก็จุดวัดลงมาแล้วก็จุดแล้วก็มาลากเส้นอีกที
อันนี้รอบ อันนี้รอบเลยใช่ไหม
เราก็ใช้วิธีตัวนี้มันลากออกมาได้ มันลากออกมาแล้วมีสีข้างใน
อ๋อ
ลุงก็อยู่ด้านนู้นป้าอ้อยก็อยู่ด้านนี้แล้วเราก็ช่วยกันถือให้แน่นแล้วไปดึงตรงกลางโป๊ะไปกระเด้งเชือกทำให้เชือกมันกระเด้งตึ้งมันก็จะทำให้สีที่เราลากออกจากในเนี้ย
อ๋อ
แล้วเราก็จะยิงตะปูเอยจะตัดอะไรได้ตรง
อ๋อ
ตัววัดอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ตีเส้นตัวตีเส้น
เออ นี่อันนี้ก็ไม่รู้ทำอะไร
อันนี้ไม่เคยเห็นเลย
เออ
แซะแซะ <laughs> มีเป็นรูปร่างแปลก
ส่วนอันนี้ เป็นกรรไกรที่ใช้ตัดโลหะมันคมมาก
ๆพี่นึกถึงครีมถอนฟันของหมอเลย
เหมือนครีมถอนฟันหมอตัวเนี้ยคมมาก
น่ากลัว
เวลาเราเคยใช้เวลาที่เราทำหลังคาบ้าน
ค่ะ
แล้วเราเวลาตรงรอยที่หลังคามันชนกันหรือตรงขอบเนี้ยมันต้องตัดออกบ้างเราก็จะใช้ตัวนี้
อืมหลังคาที่นี่ไม่ได้เป็นกระเบื้องนะเดี๋ยวสงสัยว่าเอ๊ะเอาครีมตัดได้เหรอ
เออ
ไม่ใช่กระเบื้องหลังคาที่นี่มันเป็น
หลังคาโลหะ
โลหะเหรอของพี่อ๋อบางทีมันก็เป็นเหมือนยางๆเรียกอะไรก็ไม่รู้อะ
เรียกว่า ลืมไปแล้ว
ที่มันเป็นเหมือนยางอะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยเป็นแผ่นเล็กๆเป็นเหมือนทรายอ่ะแล้วมาตอนต่อไป
ค่ะเออบ้านโอ๊ตมีแบบนั้นแหละ
เรารื้อออกเรารื้อออกเปลี่ยนเป็นหลังคาโลหะนี่
อืม อ๋อ
เมื่อกี้เราเห็นสีเหลืองสีส้มอันเล็กอันนี้อันใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้ก็คืออุปกรณ์สำคัญที่ต้องมีแล้วเราก็
อืมขอเมาส์หน่อยพี่อ้อยอันเนี้ยก็ล่าสุดเนี่ยโอ๊ตมีชั้นเนี่ยโอ๊ตก็ต่อชั้นของโอ๊ตไปแล้วหนึ่งชั้น
มีทุก ว่า
ลิ้นเป็นชั้นลิ้นชักโอ๊ตก็ต่อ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 ไปเลยไม่ได้อะไรหรอกมันก็ไม่ได้ค่อยเข้าที่เท่าไหร่หรอก
เออ เออ
พอตอนมิสเตอร์กลับมาไงจากที่ทำงานโอ๊ตก็บอกอ่ะมิสเตอร์อันเนี้ย I ให้ you นะ เสร็จปุ๊บเขาก็มามันยกแยกอย่างเงี้ยทำไมมันยกแยกอย่างนี้ล่ะโอ๊ตก็บอกว่า ก็ I อ่ะมีแรงแบบแน่นได้เท่านี้ you ก็ต้องทำสิแล้วเสร็จเขาก็ มาแบบมันไม่ได้เลยนะแล้วเขาก็จะรื้อไว้โอ้บอกเว้ยเวลารื้อรื้อเบาๆสิอย่ากระแทกอะแบบค่อยๆไขออกคือฮีใจร้อนไงเสร็จโอก็เลยบอกเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์อ่ะมันมีอีกอันนึงเดี๋ยว you ไปทำแล้วกันเดี๋ยว I จะแบบทำชิ้นไว้ให้แล้วให้เขาเป็นคนเอาประกอบเขาอยากจะใส่กาวอยากจะอะไรก็แล้วแต่เขาเขาก็ถึงขั้นไอ้ตอนที่เอาไอ้สไลด์ใส่อ่ะมันมีสไลด์เขาบอกไม่ได้
อืม อืม
you ใส่อย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยว I จะต้องไปวัดให้มันตรงเขาใช้อีนี้แหละเขาใช้อีอันเนี้ย
เออ
วางเออแล้วเขาก็ดูน้ำให้มันนิ่งๆนั่นแหละเขาบอกโหยเราทำถึงว่าของเรามันไม่เห็นแบบเข้าลงล็อกเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อีวัดตัวนี้ไง
เออ
เขาเรียกอะไรนะพี่อ้อย
มันจะ กลิ้งพี่ก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย
เขาเรียกอะไรวะ
ไม่ดีเลยคือโอ๊ตไม่ได้รักกับพี่ก่อนไม่งั้นพี่จะไปรีวิวให้ลุงก็พูดให้ฟังแล้วพอแบบรื้อฟื้นความจำ
มิเตอร์เพิ่งพูดอยู่ปรากฏว่าไปถามเขาแล้วนึกออกเอง เลเวล
แล้ว
มันเรียกว่าเลเวล
เพราะว่าเวลาที่เราไปวัดว่ามันเสมอ
เอา
พื้นดินที่เนี่ยมันไม่เท่ากันพื้นดินที่เนี่ยมันจะเป็นภูเขาเป็นเนินเป็นอะไรเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยมีคนเคยถามพี่อ้อย ทำไมบ้านเขาเอียง ทำคลิปอะแล้วเขาเห็นบ้านคนในชนบทเนี่ยเขาบอกทำไมเขาสร้างบ้านเอียงจริงๆแล้วเขาไม่ได้สร้างบ้านเอียงเพราะพื้นที่มันไม่เสมอ
ที่นี่เขาไม่
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย
นิยมเกลี่ยที่นะเขาก็สร้างบนเนินเขาก็สร้างบนเนินไปเลยที่เนี่ย
งั้นบ้านเนี่ยบางทีก็ข้างหนึ่งอยู่ในดินอีกข้างหนึ่งอยู่บนดินใช่ไหม
ใช่ เขาจะไม่เกลี่ยจะไม่แบบขีถมอะไรเลยที่เนี่ย
แล้วก็นี่อีก
เออ
ทีนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่หน่อย แล้วก็ อันนี้เนี่ยเหมือนกับ มันจะต้องแบบเหมือนกับถ้าเราต้องมุดเข้าไปข้างใต้เพื่อไปถอดเกลียวอะไรสักอย่างแล้วเราเข้าไปไม่ถึงอุปกรณ์เนี้ยมันจะช่วยแต่ว่าตั้งแต่ไปทำงานด้วยกันมายังไม่เคยเห็นคุณลุงใช้เลย
แล้วมันใช้ยังไงอ่ะพี่อ้อยเดี๋ยวลองดูดิไออันเมื่อกี้ตรงด้ามมันเป็นยังไงอ่ะ
มันอ้าอันนี้อ้าอันนี้ออกอ่ะไม่รู้ว่ามันอ้าตอนไหนแล้วก็
อ่ะแล้วเราจะคอน แล้วเราจะ control ยังไงอ่ะ
จะไปจับ อืม
ที่ด้ามเอาไม่พี่
อ๋อไอ้นี่มันปรับ เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้หรือว่ามันน่าจะใช้แบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยไม่แน่ใจแต่ไม่เคยใช้
อ๋อ
ก็นี่เราก็จะมี
อันนี้ยาวเลย
ไอ้แบบเนี้ยหลาย อันใหญ่ แล้วก็อันนี้มันจะ ม้วนกันอยู่รวมกันอันนี้จะเป็นพวกเทปต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทปที่ใช้เวลาที่เราทำเกลียวอะไรเอามาต่อกันแล้วก็เพื่อไขให้มันแน่นเหมือนก๊อกน้ำใต้ก๊อกน้ำเนี่ยเราก็จะใช้ แล้วก็ยังมีเทปที่เมื่อกี้ที่โอ๊ตบอกว่าบ้านเราก็ใช้พันสายไฟ สายไฟบางช่วงเราก็อาจจำเป็นต้องใช้อันนี้หรือไอ้ตัวทวิตแล้วแต่โอกาสพวกนี้ก็จะเป็นพวก
อืม
ข้อต่อของซิงค์อ่างนะอ่างล้างชามล้างจานอะไรพวกนี้ อันเนี้ยอยู่บ้านที่ไทยเคยเห็น
ตะไบฮะ
เอาไว้ ตะไบเอาไว้ตะไบเล็บ
<laughs>
ไม่ใช่เอาไว้ตะไบอะไรก็ไม่รู้เอาไว้ตะไบอะไรมัน
ตะไบโลหะตะไบโลหะให้มัน ผิวมันแบนลง
เออ
โอ้หนักแล้วนะ
นี่คืออุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ของที่เราใช้ประจำเวลาที่เราไปทำงานเพราะว่าเวลาที่เราไปเนี่ยเราจะมีรถตู้ของเรา ข้างหลังรถตู้ของเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์ทุกอย่าง รวมทั้งน้ำในกระถางอะไรพวกนี้เอาไว้ล้างมืออะไรพวกนี้เราก็เตรียมลงไป ผ้าใบเอาไว้ปู ผ้าที่เป็นเหมือนกับผ้ายีนอ่ะเหมือนผ้ายีนแต่เป็นสีขาวอ่ะเขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้เวลาที่เราไปทาสีตามบ้านเราก็เอาไปปูที่พื้นก่อนแล้วก็ทาสีเพื่อไม่ให้สีมันเลอะแล้วก็ยังมีเลื่อยเลื่อยก็จะมีเป็น10ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเลื่อยแบบมือถืออันเล็กๆหรือว่าเลื่อยตั้งโต๊ะหรือว่าเลื่อยอันใหญ่ก็แล้วแต่งานว่าวันนั้นเราจะไปทำงานประเภทไหนคุณลุงก็จะเอาเลื่อยที่เราใช้งานถูกต้องเอาไปหากวันไหนลูกค้านัดไปล้างบ้านเราก็จะต้องเอาเครื่อง power washing เราก็จะมีบันไดเข็นขึ้นรถเราก็เข็นใส่ท้ายรถส่วนไอ้กระเป๋าใบเนี้ยมันจะอยู่ประจำในรถเราจะไม่เอาออกไปไหนเลย
อืม
ส่วนเครื่องมืออื่นก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเราไปทำงานอะไร
เอาไว้ เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าเนาะโอกาสหน้าให้พี่อ้อย
อืม
ถ้าพี่อ้อยแบบสะดวกอะนะพาไปดูในรถดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะวันนี้ก็แค่กระเป๋าใบเดียวพอนะจ๊ะทุกคนถ้าใครนะ
อืม เออ
อยากให้พี่อ้อยพาดูอะไรที่เกี่ยวกับอาชีพของลุงนะที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่อเมริกาเนี่ยนะไม่ใช่อย่างอื่นนะเอาที่อาชีพของนางเนี่ยหรือว่าบริเวณรอบๆบ้านนางเนี่ยที่นางถ่ายไปแล้วอยากดูอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้นะคะแล้วดูตามความสะดวกของพี่อ้อยเดี๋ยวพี่อ้อยทำให้ดูเนาะงั้นวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีทุกคน
อืม อืม เพื่อนๆค่ะขอบคุณมากค่ะป้าโอ๊ตแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาด้วยค่ะ ดีค่ะ